นะคะ เดี๋ยวลุงจะมาสอน back test นะคะ back test ใน Trading View นะคะ back test ในโปรแกรมของ Trading View นะคะ เราเอาแบบฟรีก่อนเนาะ เราแบบฟรีก่อนนะคะ แบบฟรีจะใช้ได้ในเฉพาะ time frame day เท่านั้นนะคะ วิธีการ back test นะคะ ก็คือเราต้องตั้งสมมติฐานก่อนว่าเราอยากจะ back test อะไร เช่น เราอยากจะรู้ว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นแท่งเทียนสีเขียวหรือสีแดงนะคะ เพราะว่าถ้ามันเป็นแท่งเทียนสีเขียวเนี่ยนะคะ วันพรุ่งนี้ทั้งวันเนี่ยฉันจะเทรดแต่ฝั่ง buy โอเคป่ะนะคะ คุณต้องตั้งสมมติฐานของคุณเองนะคะว่ามันจะชนแนวต้านหรือเปล่านะคะ คือคุณต้องตั้งสมมติฐานก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ทีละอย่างนะคะ สมมุตินะคะว่าลุงจะตั้งสมมติฐานว่าพรุ่งนี้เนี่ยกราฟเนี่ยจะเป็นสีเขียวหรือสีแดงอ่ะนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยนะคะ ให้คุณดูที่ลุงเอาเมาส์ขยับ ตัวนี้คือ replay ให้ท่านคลิกหนึ่งครั้งนะคะ คลิกปุ๊บเนี่ยนะคะ มันจะขึ้นมานะคะเนี่ยนะคะ ก็คือ x นะคะ ก็คือ speed นะคะ เราจะใช้ความเร็วช้าหรือเร็วลุงเลือกที่ 3x นะคะ ให้ท่านไปลองเล่นดูได้นะคะ ตัวลุงเองเลือกที่ 3x นะคะ โอเค จากนั้นนะคะ มันจะมีเส้นสีน้ำเงินนะคะ พร้อมกับอะไร พร้อมกับเนี่ยค่ะ ภาพที่ท่านเห็นนะคะ กรรไกรเนาะ ทีนี้เนี่ยนะคะ เราจะวางตั้งแต่ตรงไหนนะคะ เราจะวางตั้งแต่ตรงไหน ตรงไหนก็ได้อะสมมุติว่าตรงนี้นะคะ อ่ะนะคะ ตรงนี้ จากภาพที่ท่านเห็นนะคะตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือปี 2020 นะคะ ไปจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ มันจะไม่มีกราฟเลย ดังนั้นเนี่ย ตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงปัจจุบัน เรามองไม่เห็นกราฟเลย มันจะลดความเขาเรียกว่าอะไรนะ เข้าข้างตัวเองนะคะ คือถ้าเราเห็นกราฟ กราฟมันเกิดขึ้นแล้วอะถูกไหมคะ มันเกิดขึ้นแล้ว เราก็จำได้สิ ถูกไหม แต่ถ้ามันเป็นในลักษณะแบบนี้ว่างเปล่าแบบนี้นะคะ ตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นไปนะคะ มาถึงปีปัจจุบันเนี่ย เราจำไม่ได้หรอกนะคะ ดังนั้นเราจะใช้ความเข้าใจนะคะ นี่คือวิธีการฝึกนะคะ ใครที่ต้องการฝึกนะคะ ก็มาใช้ตัว back test ตัวนี้ได้นะคะอ่ะเราจะเห็น Data ในอดีตนะคะเนี่ยนะคะ เราจะเห็น Data ในอดีต แต่เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นเราจะต้องตั้งสมมติฐานนะคะอ่ะจากภาพที่ท่านเห็น ท่านคิดว่าแท่งต่อไป buy หรือว่า sell นะคะ ท่านคิดไว้ในใจ พอท่านคิดเสร็จเนี่ย ให้ท่านมาคลิกตรงนี้ด้านล่างนะคะ คลิกถัดไปนะคะ มันก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ ถูกหรือผิดนะคะ ที่ท่านคิดเอาไว้นะคะแท่งต่อไปเขียวหรือแดงนะคะ คลิกสินะคะ มันตรงกับที่ท่านคิดไว้ไหมนะคะ คลิกต่อไปนะคะ มันตรงกับที่ท่านคลิกไว้ไหม เพราะว่าอะไรนะคะ เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องทำการ back test เราจะได้รู้ไงนะคะ เราจะได้ทราบนะคะ อ๋อ พรุ่งนี้มันเป็นแท่งสีเขียวแน่นอน เราคิดไปนะ ว่าพรุ่งนี้เนี่ย โอ้ กราฟในลักษณะแบบนี้ พรุ่งนี้มันเป็นแท่งสีเขียว ถ้ามันเป็นแท่งสีเขียวอย่างที่เราคิดจริงๆเนี่ยพรุ่งนี้เราจะเทรดฝั่ง buy ทั้งหมดเลย เราจะไม่ออกออเดอร์ sell เลย นะเราจะเข้าไป time frame เล็กๆ time frame ไหนก็ได้นะคะเราจะนั่งดูหน้าจอหลังเลิกงาน แล้วเราจะทำยังไง เราจะไม่เทรดฝั่ง sell เลยนะ เราจะเทรดแค่ฝั่ง buy ประเด็นก็คือเราต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นสีเขียวหรือสีแดง คุณคิดในใจว่าเขียวหรือแดงนะคะ จากนั้นให้คุณคลิกตรงนี้ที่ลุงเอาเมาส์ชี้แล้วคลิกไปหนึ่งครั้ง เป็น buy ฉันคิดไว้แล้ว buy จริง ๆ นะคะ วันนี้เราจะได้กำไร ถ้าเราเข้าออเดอร์ฝั่ง buy เรามีแนวโน้มที่จะได้กำไรมากกว่าขาดทุนนะ คนที่มีเทรดฝั่ง sell ก็นะคะมีโอกาสที่จะได้กำไรอยู่ ถ้าคุณเข้าถูกจุด แต่ฝั่ง buy มีโอกาสมากกว่านะคะ นี่คือวิธีการฝึกการ back test ที่ลุงยกตัวอย่างนะ เช่นนะคะ บางท่านตีรับตีต้านอ่ะตีแนวต้านอย่างนี้ในลักษณะแบบนี้ ฉันจะตีต้านในลักษณะแบบนี้ แล้วดูซิจากนี้ไปเนี่ยเขามาเหยียบตรงนี้นะคะ มันจะกลายเป็นแนวรับไหม หรือว่ามันจะกลายเป็นแนวต้าน ให้คุณตั้งสมมุติฐานไว้นะคะอ่ะลองดูซิว่าเขาจะมาไหมนะคะ วิธีการนะคะ ให้ท่านคลิกไปเรื่อยๆ แบบนี้ หรือให้ท่านกด replay ตรงนี้นะคะ กด replay ที่ลุง play ไว้นะคะ คลิกเลยนะคะ อย่างที่ลุงคลิกเนี่ย มันก็จะวิ่งไปนะคะ แล้วมันจะมาสัมผัสไหมนะคะ กว่าที่เขาจะมาสัมผัสมันใช้เวลานานไหมนะนะคะ คือกว่าที่เขาจะมาสัมผัสมันใช้เวลาค่อนข้างนาน เดี๋ยวลุง stop ก่อนนะคะ จากจุดนี้เนี่ยนะคะ วันที่ 19 มิถุนาปี 2020 มาถึงตรงนี้เนี่ยวันที่ 10 นะคะ กันยาปี 2020 3 เดือนแล้วยังไม่มาถึงนะคะ เนี่ยมันบอกอะไรเรานะคะ มันกำลังบอกอะไรเรา เราต้อง take note เอาไว้ เราต้องจดเอาไว้ การศึกษากราฟกับการดูกราฟนะคะต่างกันนะ ถ้าใครต้องการศึกษาเนี่ยไป back test ได้เลย มันใช้งานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะอ่ะเรามาดูฝั่งที่นะคะมีค่าใช้จ่ายกันบ้างนะคะอ่ะต่อไปนะคะ ต่อไปมันจะเป็นแบบเสียเงินนะคะ แบบเสียเงินนะ ปกติเราอยู่ที่ time frame day เราใช้ฟรีใช่ไหม เราจะมาดูในแบบเสียเงินกันบ้างนะคะ ให้ท่านนะคะปรับ time frame ก่อนนะคะ เราจะทดสอบ time frame ไหนนะคะ สมมุติว่าอ๋อ ฉันจะทดสอบ time frame 30 นาที กดไปเลย 30 นาทีนะคะ แล้วท่านอยากจะเริ่มทดสอบตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ สมมุตินะว่าฉันอยากจะทดสอบตั้งแต่วันที่1วันที่ 1 อยู่ไหน วันที่ 1 เป็นต้นไปนะคะ วันที่ 1 ตรงนี้นะคะอ๋ออันนี้วันที่1นะคะ ฉันอยากจะทดสอบวันที่1นะแนวรับแนวต้านละกันนะคะ คุณก็วางนะคะ สมมุติก่อนนะคะ อันนี้คือวันที่1นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 เป็นต้นไปนะคะ ให้ท่านคลิกตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ คลิกตรงนี้นะคะ ท่านอยากจะทดสอบตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วันที่1นะคะ ก็ให้ท่านวางนะคะวางนะคะ ตรงนี้ปั้งในลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยคุณจะต้องดูนะคะว่าคุณจะตั้งสมมติฐานอะไรนะคะ สมมติฐานของฉันวันนี้ก็คือ ถ้าเขาทะลุแนวต้านตรงนี้ นะคะฉันจะทำการ follow buy สมมุตินะสมมุตินะคะ ทีนี้คุณก็เหมือนเดิมนะคะ แต่ time frame นะคะในลักษณะของ time frame นะคะที่เราใช้คือ 30 นาที แต่เรานะคะเสียเงินนะคะ ตั้งแต่ time frame ที่ฟรีคือมี day อย่างเดียว แต่ time frame พวกนี้เสียเงินหมดนะคะ เสียตังค์หมดนะคะอ่ะนะคะเราก็คลิกไปเรื่อยๆนะคะ ดูซิว่าเขาจะไปสัมผัสเส้นสีขาวไหมนะคะ ดูซินะคะ เวลาคลิกเนี่ยมันคลิกด้านขวาก็ได้ด้านแล้วก็ play อย่างนี้ก็ได้นะคะอ่ะเราไปดูทีละอย่าง เราไปดูทีละอย่างนะคะอ่ะคลิกตรงนี้นะคะ ไปดูก่อนนะคะ ว่าเอ๊ะเขาจะสัมผัสสีขาวไหมนะคะอู้กว่าจะสัมผัสได้เนาะอาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือนหลายปีนะคะอ่ะคลิกไปเรื่อยๆอ๋อโอเคนะคะอ่ะนะคะเขาขึ้นไปแล้วนะคะ ทีนี้เขาขึ้นไปแล้วนะเขาผ่านทะลุเส้นสีขาวไปแล้ว ทีนี้เนี่ยเราจะวางอะไรนะคะ เราจะวางเราจะออกออเดอร์ สมมุติว่าเมื่อใดก็ตามที่มันเกิด pattern แบบนี้นะนะคะ ฉันจะวางออเดอร์นะคะ เวลาวางออเดอร์แบบที่เสียเงินเนี่ยมันลุงไม่แน่ใจว่าแบบฟรีมีไหมนะคะ แบบที่เสียเงินให้ท่านคลิกตรงนี้นะคะ ที่ลุงเอาเมาส์ชี้นะคะ มันสามารถกำหนดจำนวนได้เนาะ ทีนี้นะคะ ถ้าเราใส่ไปแล้วนะคะเป็น1เนาะ เราจะออกออเดอร์ buy ใช่ไหม แท่งนี้เราจะออกออเดอร์ buy เราก็จะ buy เราก็จะกด buy ปุ๊บอย่างนี้ พอเรากด buy ปุ๊บแบบนี้เนี่ย ความหมายก็คือเขาจะออกออเดอร์ buy ให้เราในราคา 2055.25 นะคะ ทีนี้ตัว SL ให้เราเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องทำอะไรนะ แค่เอามาสัมผัสนะคะอย่างเนี้ยมันก็จะขึ้นเลย พอมันขึ้นในลักษณะแบบนี้คุณจะ SL ที่ไหน ให้คุณกด1ครั้ง แล้วลากลงมาจุดที่คุณจะ SL ก็คือตรงนี้นะคะ นะคะที่คือตรงนี้เนาะ เราก็จะเห็นทันทีว่าโอ้ ถ้ากราฟลงมาแบบนี้ เราจะ SL เท่าไหร่ 15 เหรียญ คุณรับความเสี่ยงได้ไหมนะคะ คุณรับความเสี่ยงได้หรือเปล่า คุณต้องถามตัวเอง และทำการ back test แบบนี้ไปทุกครั้งนะคะอ่ะทีนี้ TP ล่ะนะคะ TP เราเอาแค่เท่าไหร่ 1 เท่านะคะ ก็ประมาณนี้จะได้ไหมนะนะคะ ลองดูนะ ได้ไม่ได้ไม่รู้นะคะอ่ะคุณก็คลิกไปแบบนี้นะคะ และตัวนี้ก็คือตัว play นะคะ play ตรงนี้เราจะคลิกครั้งเดียวแล้วให้มันวิ่ง auto นะคะอ่ะให้มันวิ่ง auto ไปเลยนะคะ ดูซินะคะอ่ะถ้านะคะมันหายไปในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ แสดงว่าเรา TP ไป 15 เหรียญในลักษณะแบบนี้ 15 เหรียญก็คือ 15 ดอลเราออก lot size ที่เท่าเอ้ยไม่ใช่ เราออก lot size 0.01 ก็คือ 1 นะคะ 0.01 เทียบเท่ากับ 1 นะคะ เพราะว่าทองเนี่ยมันมีหน่วยเป็นออนนะคะ ทองเนี่ยมันมีหน่วยเป็นออนซ์นะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ให้เลยนะคะ 1 เท่ากับ 0.1 นะคะ อันนี้เดี๋ยวไปเปิดนะ ถ้าใครที่ไม่มีความรู้ขั้นพื้นฐาน ให้ไปเปิด Google ดูนะคะ ว่าการเทียบหน่วยของออนกับ lot size เนี่ยมันคิดยังไงนะคะ ลุงจะไม่พูดซ้ำนะ เพราะว่าอันนี้เป็นวิธีการนะคะ back test เนาะ ก็คือนะคะ เวลาเขา back test เนี่ยนะคะ เขาออกออเดอร์ให้เรา เขาจะออกที่ตรงไหนที่เราคลิกเมื่อกี้คือ 2055.295 นะคะ TP ที่ตรงไหนนะคะ ที่เราวางไว้เมื่อกี้ก็คือ 20.71 ดังนั้นมันจะ TP อยู่ที่ 15 เหรียญนะคะ จากตรงนี้เนี่ยนะคะ ขึ้นไปที่ตรงนี้เนี่ยมันประมาณ 15-16 เหรียญนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากตัวที่เราวาง TPSL ไว้ตอนแรก นะคะ เนี่ยนะคะ ต่อไปคุณก็ฝึกเหมือนเดิม เมื่อใดก็ตามที่เราเจอแนวต้านเราก็วางเอาไว้นะคะ เราเจอแนวต้านแล้วก็วางเอาไว้ แล้วเราก็ทำแบบเดิมซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเป็นการทำไมฝึกนะคะ เป็นการฝึกนะคะ เป็นการ back test นี่แหละที่เหตุผลที่ลุงให้คุณไปฝึกซ้อมอะนะคะ ก่อนที่จะใช้เงินจริงนะคะ ตัวของ scalping นะคะ แล้วก็ตัวของ BOD system ไม่ว่าจะเป็นแนวรับแนวต้าน รวมถึงนะคะ hedging ให้ไปฝึกในลักษณะแบบนี้นะคะ ไปฝึกในลักษณะแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เราชำนาญและเข้าใจ condition เงื่อนไขในการเทรดนะคะ ถ้าคุณขาด condition ไปอย่างใดอย่างหนึ่ง เงื่อนไขในการเทรดนะคะ องค์ประกอบไม่ครบเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณนะคะ ผิดพลาดได้นะคะ สิ่งที่มันจะช่วยให้เราก็คือการฝึก การฝึกก็คือการ back test ในลักษณะแบบนี้นะคะ คุณต้องตั้งสมมุติฐานก่อนว่าคุณจะฝึกอะไร จากนั้นนะคะ ให้คุณทำการ back test อย่างที่ลุงสอนนะคะ กดสมมุติว่าเราต้องการ back test จากตรงไหนมาก็ได้ หลับหูหลับตาคลิกไปเลยตรงนี้นะคะอ๋อนะคะ ถ้าคุณ back test แล้วเนี่ย คุณค้างอยู่อย่างนี้นะคะ ถ้าคุณ back test อีกทีหนึ่งเขาจะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ว่าคุณแน่ใจนะว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าสมมติว่าโอ้ฉันไม่ต้องการเริ่มต้นใหม่ ให้คุณคลิกตรงด้านขวานะคะ ตรงนี้ที่ลุงเอาเมาส์ชี้นะคะ สมมติว่าฉันจะเริ่มใหม่ จะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ ก็คลิกอย่างนี้เลยนะคะ เขาก็จะเริ่มให้เราใหม่นะคะ ไม่ต้องไป รีเซ็ตใหม่ทั้งระบบไม่ต้องนะคะ ไปลองเล่นดูนะ มันมีหลายแบบนะคะ คือ Trading View เนี่ยมันใช้งานได้เยอะมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวลุงจะมาทยอยนะคะ เล่าสู่กันฟังนะคะว่ามันทำงานอะไรได้บ้างสำหรับโปรแกรม Trading View นะคะ มันมีทั้งแบบฟรีและแบบเสียเงินนะคะ ถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะชำระเงิน เราก็ใช้แบบฟรีไปก่อน แบบฟรีมันก็ใช้ได้ นะคะ อ่ะนะคะถ้า